สวัสดีค่ะ วันนี้กุลปาลีพาเพื่อนๆทุกๆคนมาชมไฟแสงสีอยู่ที่นี่นะคะ ไฟแสงสีอยู่ที่นี่อยู่ที่ชอคโกแลตวิลล์จ้ะ ชอคโกแลตวิลล์อยู่ที่กรุงเทพนะคะ เป็นสถานที่ที่สำหรับเด็กชอบมากๆเลยค่ะ วิวบรรยากาศสำหรับพาบุตรหลานของเราไปเที่ยวไปชม อยู่ที่ชอคโกแลตวิลล์นะคะ มีสถานที่เดินมากมายค่ะ ตื่นตาตื่นใจค่ะ ตื่นตาตื่นใจกับไปกับไฟแสงสีอยู่ที่ชอคโกแลตวิลล์นะคะ นี่จ้ะ สวยๆทั้งนั้นค่ะ เราได้มีโอกาสมาเที่ยวชม อยู่ที่นี่ เพื่อนๆที่ไม่ได้มาก็ชมคลิปนี้ก็ได้นะคะ เก็บภาพวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่ที่นี่อยู่ที่ชอคโกแลตวิลล์อยู่ที่กรุงเทพค่ะ มีไฟแสงสีมีตัวการ์ตูนอยู่ที่นี่ เหมาะสำหรับพาบุตรหลานของเรามาเที่ยวที่นี่นะคะ ถ้ามีโอกาสก็พาลูกพาหลานของเรามาเที่ยวที่ชอคโกแลตวิลล์อยู่ที่นี่นะจ๊ะ วิวบรรยากาศสุดยอดมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็เชิญมาแวะชมเที่ยวได้เลยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ชมคลิปของกุลปาลีนะคะ วิวบรรยากาศสุดยอดมากๆ